Hello yo what's up สวัสดีครับผม และวันนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกม Car Parking กับผม CoNela นะครับ และวันนี้ครับผมคิดคอนเทนต์ได้คอนเทนต์หนึ่งนะฮะ ซึ่งเมื่อกี้ผมลองไปทำดูแล้วมันปรากฏว่ามัน work ครับ ก็คือวันนี้ฮะผมจะ ปลอมตัวเป็นเอ่อตัวละครผู้หญิงแบบนี้นี่แต่งตัวเป็นนักศึกษา มีปัญหาเอ่อใส่ชุดนักศึกษามาหาพี่ได้เฮ้ย บอกเลยว่าคนในเกมนี่หลงหลงแน่นอนนะฮะด้วยแบบหน้าตาอัน สวยงามนะครับผมเนี่ยฮะเหมาะกับแบบว่า เหมาะกับชุดนี้อ่ะเออคือแบบเมื่อกี้ผมลองไปแบบ แกล้งคนในเกมเป็นผู้หญิงนะครับโดยการแบบเออลองไปขอแบบซื้อลงซื้อรถอะไรแบบนี้เขาก็แบบ เฮ้ยเขาเชื่อนะว่าผมเป็นผู้หญิงจริงๆเออเดี๋ยวผมจะพาทุกคนลองไปขอรถคนในเกมกันดูนะครับผมว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะสามารถขอรถได้หรือเปล่านะฮะกับการปลอมตัวเดี๋ยวเราเนี่ยจะอ่าเอาเป็นรถแบบว่าขี้กากขี้กากไปละกันนะถ้าเราเอารถดีๆไปเนี่ยเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเอ้ยเราเนี่ยมืออาชีพอะไรแบบนี้ เราจะเราจะเอารถขี้กากขี้กากไปเฮ้ยเราต้องเอารถที่มันแบบน่ารักน่ารักอะไรแบบนี้นี่ ที่มันเหมาะกับผู้หญิงอ่า เราไม่ต้องใส่เครื่องเอ้ยใส่หน่อยก็ดีนะเพราะว่าเดี๋ยวมันวิ่งไม่มันวิ่งไม่แรงเดี๋ยวมันไปไม่ทันคนอื่นแต่ผมก็จะเอาเป็นมินิสีชมพู อ่าหลังจากนั้นนะฮะเราขอปรับสีรถแป๊บหนึ่ง เพราะว่า เรามีคอนเทนต์ที่จะ <laughs> แกล้งกูเอ้ยทำไมสีรถมันเป็นค้ำๆแบบนี้วะเนี่ย ผมปรับสีชมพูไม่ใช่หรอทำไมมันเป็นสีนี้วะ ผมว่าสีรถมันแปลกๆแล้ว เอาสีขาวก็ได้เอาเนี่ยสีขาวมันเป็นสีเทา เดี๋ยวผมว่าสีรถมันเพี้ยนว่ะ เอ่อ อันนี้เงาฮะอันนี้ความเงา นี่ แล้วก็เปลี่ยนล้อนิดหน่อยนะฮะเปลี่ยนล้อแบบว่า เอาล้อเล็กๆเออผู้หญิงมันตัวเล็กมันต้องล้อเล็กๆเออแบบนี้ แล้วก็ สีล้อเอาเป็น เฮ้ยสีอะไรดีสีขาวไหมอ่ะสีขาวนี่แหละ เออประมาณนี้เราไม่ต้องแต่งเยอะ แล้วก็โหลดเตี้ยหน่อยโอ้โหปกตินี่ก็เตี้ยอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ล้อยืดออกมาเฮ้ยลืมดูว่ามินิคันนี้มันมีชุดแต่งหรือเปล่า มีแค่สปอยเลอร์ขี้กากนะฮะ นี่ฮะสปอยเลอร์ขี้กากก็ใส่ไปก่อนแล้วกัน อันนี้คืออะไรไม่ใส่ครับ โอเคตอนนี้เราก็ได้ mini girl ละมินิสำหรับผู้หญิง กระจกเราเป็นสีดำไปเลย แล้วก็ smoke สีชมพู นี่หวานแหววเบรกเบรกสีชมพูด้วยโอ้โหจะหวานไปไหนวะเนี่ย <laughs> บอกเลยว่า เออหลอกได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนไปไป เดี๋ยวผมจะไปสมมุติแบบว่าอ่ะพี่คะพี่คะ อ่าพอดีหนูอยากได้รถอ่าหนูต้องทำยังไงคะอะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปพิมพ์แบบนี้อ่า เดี๋ยวเราต้องไปหาเหยื่อก่อนนะหาเหยื่อที่เอ่อตรง ที่เขาขายรถกัน ไปไป let's go มาดูว่าลูกค้ารายแรกของเราในวันนี้ใครจะเป็นคนซวย โอเค โอ้ย เมื่อกี้ชนคนนึกว่ารถมันจะพัง แต่เราจะไปแบบไปแบบไปถามอะไรแบบนี้เนี่ยว่า เอ้ย พี่คะพี่คะ หนูอยากได้รถต้องทำยังไงคะ เอ้ย เมื่อกี้ผมพูดว่าอะไรวะ เอ้ย อะไรวะเนี่ย จอดจอดจอดมินิ อ่า ล็อกรถไว้ เอ้ย คน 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 คนไหน คนไหน คนไหนเดินมาเดี๋ยวผมจะถามเลย เฮ้ย คนนี้ก็ได้ คนนี้ก็ได้ พี่คะ พี่คะ อ่า อ่า โอเค อุ้ย ตอนนี้มีหนุ่มๆมาลุมเต็มเลย อุ้ย เขิน เขินมากเลย พี่คะ เอาไม่ อ่า หนู หนูอยากได้รถ ต้องทำไงคะ โอ้ มีคนแอดเพื่อนเลยว่ะ เฮ้ย เดี๋ยว อะไรเนี่ย แอปเสร็จเพื่อน หนูอยากได้ อ๋อ เอเดี๋ยวพิมพ์ไม่ครบ พิมพ์ไม่ครบ อยากได้รถ ต้องทำยังไงคะ อ่า โอเค <laughs> ดูดู รอเขาพิมพ์มา เดี๋ยวให้ อ๋อ เดี๋ยวให้ ฮะ จริงเหรอ จริงเหรอ ฮะ จริงเหรอ อ่า รอแป๊บครับ <laughs> คุณ วี ไอ พี สกายนะฮะ ตอนนี้ มี มีผู้โชคร้าย มีผู้โชคร้าย <laughs> โอเค เขาบอกว่าให้ ให้ ให้เรารออยู่ตรงนี้ ยืนหลับกันบ่ครับ อะไรเนี่ย โอ้ย เดี๋ยว ระหว่างที่เรารอพี่ วี ไอ พี สกายนะครับผม เราก็จะเดินดูแบบชมรถแถวๆนี้กันก่อน นี่เป็นไงทุกคนโคตรเข้ากันปะ นี่ตัวละครใส่ชุดนักศึกษากับมินิคูเปอร์สี จะว่าสีชมพูก็ไม่ใช่นะ มันเป็นสีม่วง อ่า ผมปรับเป็นสีชมพูแล้วมันไม่ได้ไง ก็เลยได้สีม่วง โอเค ตอนนี้เราก็รอเอารถจากคุณ วี ไอ พี สกาย ตอนนี้เขากำลังออกจากเกมไปเอารถมาให้ อ่า น้องหมวยอยู่นะครับผม <laughs> โอ้ โคตร โคตรได้วะ โคตรได้วะ โอเค ไม่มีใครขายรถกันเลย อู้ มีคนขายแลมโบกินี่ยี่สิบล้าน นี่ไง นี่ไง จอยมาละ เขาจอยมาละ อ่า เดี๋ยวรอเขาขับรถมาก่อนสักครู่หนึ่ง อู้ นั่นรถใครวะนะ ทำไมสวยจัง โอ้ ผมว่าผมจะไม่เดินไปดูดีกว่านะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดเหลืองนะครับผม แตงโมลูกเบลเลอร์โผล่มาระยะ สามร้อยเมตรเลยนะฮะ ตานี่แบบดีเหลือเกินฮะ เฮ้ย รุ่นอะไรเนี่ย ใช่คนนี้หรือเปล่า รอก่อนแป๊บนึง ไหน เฮ้ย เอาว่า หุ้ย ถามจริง คันนี้เหรอ โอ้โห ลายคาร์บอน สี่หนึ่งสี่ <laughs> สวย สวยอ่ะ แล้วอ่ะผมจะพิมพ์ว่าอะไรดีไหม โอ้ ผม ผมจะพิมพ์ว่าอะไรดี ถ้าให้ก็เอาค่ะ หนู ไม่มีรถ อ่า ต้องการขายให้หนึ่งบาท โอ้ย จัดไปเลย รออะไรล่ะ มันขึ้นอะไร หนึ่งบาท อ่าทำเป็นไม่รู้ทำเป็นไม่รู้อ่ามันขึ้นอะไรหนึ่งบาท ให้ให้เขาตายใจเออ ได้ยังครับ มันขึ้นภาษาอังกฤษอังกฤษเขียนไงวะ มันขึ้นภาษาอังกฤษอะค่ะไม่รู้ได้ยัง แหม โอ้ เดี๋ยวเราต้องขอบคุณเขาก่อนนะเดี๋ยวรอให้เขาพิมพ์ให้เขาอ่านแล้วก็ให้เขาพิมพ์ไปก่อนนะครับ นะน้องหมวยนะฮะวันนี้ทำภารกิจสำเร็จไปหนึ่งลายลองเอามาเล่นอยู่ครับ อ๋อ อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยวลองก่อนอ่าโอเค ขอบคุณนะคะพี่ชาย อ่าอุ้ยเขาออกไปแล้วนี่หว่าไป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 ออกไปดูรถเราดีกว่านี่ทุกคน อีโว ฮะอันนี้มัน อีโว อีโว อะไรวะทุกคน อีโว อีโว แปด อีโว เจ็ด อีโว แปด หรือ อีโว เก้า อีโว ในโตเกียวดีปะ แต่ไฟท้ายมันไม่ใช่แบบนี้นี่ใช่ไหม อีโว แปด หรือเปล่า โอ้แต่งเป็นแบบแนว realistic มานะเราได้รถฟรีมา ภารกิจสำเร็จไปหนึ่งลายนะครับผมเอ่อเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องไปเอารถเข้าไปลองไป test ด้วยนะครับผมกลัวว่าเขาจะตามผมมาเว้ยแล้วทีเนี้ยคือเขาจะรู้ว่าผม ผมแกล้ง โอเคเดี๋ยวเรามาห้องนี้กันบ้างอุ้ย มันเป็นรถสี่หนึ่งสี่นะคันนี้ อุ้ยแรงแรงแรง เฮ้ยเขาตามผมมาจริงด้วยแฮะ เขาตามผมมาแบบนี้ผมจะแกล้งยังไงล่ะทุกคนโอ้ my god โอเคเดี๋ยวลองขับรถดูหน่อยโอ้โหโคตรแรง นี่เอาว่า เอาเว้ยรถฟรีเว้ยรถฟรีวิ่งโอ้โหสี่ร้อยเลยเหรอรถคันนี้มันใส่เครื่องสี่แสนได้หรือเปล่า ไม่น่าจะได้ปะ แต่อันนี้มันเป็นสี่หนึ่งสี่ไงมันก็เลยแรง ไอ้โอ้โหโคตรแรง เฮ้ยแต่เหมือนว่าคาร์บอนจะไม่เนียนหรือว่ามันบั๊กวะเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม เหมือนว่ามันจะบั๊กหรือเปล่าอู้ดูฝาโปร่งก่อนอ่ะเราเรามาจอดรีวิวรถกันสักหน่อยนะฮะ อุตส่าห์ได้มานะฮะเขาอุตส่าห์ตั้งใจให้เรามามันก็ต้องมีการรีบงรีวิวสักหน่อยนะฝากระโปรงครับ คาร์บอนเคปล่าเนียนๆแรงอะแรงอะ แรงมากแหม ให้เขาตายใจไปก่อน <laughs> เราจะตามพี่มาทำไมน้องโอ้ยจะไปแกล้งคนอื่นไม่ได้เลยโอ้ดูตรงฝาท้ายครับเขาเขาเรียกว่าอะไรวะไอ้ กระโปรงฝาโปรงท้ายอะ ให้เลยครับคันนี้ ทำไมมันแรงจังอะ ทำไมมันแรงจัง แรงม้านิดเดียว อ่า แกล้งแกล้งแกล้ง แกล้งพูดมาแต่คำหวานหวาน <laughs> ดูหน้าตาก่อน อายุเท่าไหร่ครับ เนาะเฮ้ยเดี๋ยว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  ไอ้นี่มันมุ่งเว้ยไอ้นี่มันมุ่งเว้ยมีถามอายุอายุกันละตอนนี้นะฮะ แม่ เฮ้ยเฮ้ยสิบเก้าบวกเลยเอออ่ะสิบเก้าบวกเลย พี่ไม่เอาสิบห้าบวกดีกว่า สิบห้าบวก <laughs> นี่มันจะได้แบบว่าดูแบบไม่ไม่ค่อยฉลาดหน่อยอะไรแบบนี้ โอเคดูเขาจะพิมพ์ว่ายังไงฮะ จังหวะนี่ นี่ฮะโอเคก็นี่ครับผมแม่ใส่ชุดนักศึกษามานี่ได้รถฟรีเลยนะโอ้พี่คนนี้เข้าใจป่าจริงแฮะ แต่ผมก็ไม่คิดว่า ไปเดี๋ยวพาไปขับเล่นน้องหมวยไปขับรถเล่น <laughs> ไปไปไปเดี๋ยวเขาจะพาไปขับรถเล่นเอาเราเราต้องตามน้ำก่อน แข่งเปล่า นี่ท้าแข่ง <laughs> ท้าแข่ง ท้าแข่งเป็นด้วยนะ เอามา ท้าแข่งเป็นด้วย โอ้น้องหมวยเริ่มเริ่มจะเซียนแล้วนะท้าแข่งเป็นเนี่ย โอ้โห จัดไปโอ้ยโอ้ยทำไมมันเบรกเอ้ยทำไมมันช้า อ๋อมีมีการต่อให้เรานะโอ้โหแบบกลัวเราจะแพ้อะไรแบบนี้ <laughs> เอ้ยนี่มันเป็นงานด้วยเฮ้ย ไอ้นี่มันเป็นงานด้วยเฮ้ย นะกลัวว่าผู้หญิงจะเสียใจนะครับผมเลยมีการแบบว่าชะลอรถให้นิดนึงด้วยตอนที่เราออกตัวมา อันนี้มันเป็นงานจริงเว้ย อ่าเอาไงต่อจะไปไหน เดี๋ยวพิมพ์ไปก่อนว่าจะไปไหน จะไปไหน โอเคเขาหายไปไหนละ ก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้มาเล่นไม่ค่อยได้มาเล่นแล้วครับผมสำหรับเกม Car Parking เพราะว่ามันก็ ไม่มีคอนเทนต์ที่จะมาทำอ่ะนะผมก็ไม่รู้ว่าจะมาทำอะไรดีอะไรแบบนี้ไงเพราะว่าก็มีน้องๆแบบว่าแนะนำมาอยากให้ผมมาเล่น เอ่อ แบบหลายคนแล้วพิมพ์มาพี่พี่พี่เล่นเกม Car Parking หน่อยผมก็อยากเล่นอยู่แต่คือคิดคอนเทนต์ไม่ออกไงประเด็นคือไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีเพราะว่า เกมที่เกมเดียวผมก็ทำไปหลายร้อยคลิปแล้วนะ โอ้ ไอ้นี่มันเอาเรื่องเว้ยเฮ้ย <laughs> ไอ้นี่มันเอาเรื่องแบบมันมันเปย์สาวแบบชิบหายเลย นาย คะ นี่ นายเดี๋ยวมาพิมพ์นายได้ไงเนี่ยเราซื่อหมวยเนี่ย <laughs> เราซื่อหมวยเนี่ย ขายไหม ไม่ขายค่ะ พี่ชายให้หนู มา นี่ ไม่ขายค่ะพี่ชายให้หนูมา แต่ เอ้ยเอ้ยนี่ไงพี่ชายมาแล้วคุณ วี ไอ พี สกาย โอ้เขาออกจากเกมไปเลยฮะโอ้ไม่ได้ออกจากเกมนี่หว่า เอามาเฮ้ยไอคนนี้มันเปย์สาวมันเอาเรื่องมาจังวะทุกคนครับ ฮะมันมันเปย์มารัวๆเลยฮะให้เงินมาหมื่นหนึ่งเมื่อกี้แล้วก็ให้รถคันนี้คันหนึ่ง เดี๋ยว ต้องการขายศูนย์บาทให้เรา อะไรเนี่ยจะบอกนะว่าเอาคันนี้ให้อีกแล้ว เฮ้ยได้อีกแล้ว ไอ้นี่มันเอาเรื่องว่ะจากนั้นเราจะชิ่งนะทุกคนผมมีแผนละผมมีแผนว่าจะชิ่งแล้ว อ่าอีกหน่อยหนู ว่าจะไปนอนแล้ว ค่ะพี่ พรุ่ง นี้ว่าจะมาเล่นอีก อ่าได้รถยัง ได้รถ แล้ว ได้รถแล้วฝันดีครับอ๋อฝันดีครับด้วย เอาว่ะเฮ้ยแต่แบบว่า โอเค อีกอีกคนนะอะไรคืออีกคนขอรถบ้างได้ไหม <laughs> มีคนขอรถขอรถบ้างได้ไหมด้วยโอเคทุกคนเราชิ่งดีกว่าโอเคทุกคนครับผมก็โอ้โหดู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  ได้รถมาสองคัน เป็นไง เป็นไงเทคนิคนี้เป็นไงเราไม่ต้องเสียเงินสักบาทนึงฮะ เพราะว่าผู้ชายในเกมนี้เนี่ยมันมันมันบ้ากามเว้ย <laughs> หยอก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 โอเคทุกคนก็ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะชอบคลิปนี้หรือเปล่านะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ให้ผมหน่อยละกันนะครับสำหรับเกม Car Parking สำหรับปลอมตัวเป็นนักศึกษานะครับผม อาหมวยชื่ออาหมวยชื่อในเกมเออ เราค่อยมาเจอกันใหม่นะครับทุกคนทุกคนฮะใครชอบก็กดไลค์ผมอ่ากดไลค์ผมหน่อยละกันโอเค